ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลหนองปลาไหล นายทองดำคำแจ่ม ประธานสภาเทศบาลตำบลหนองปลาไหล ได้จัดให้มีการประชุมสภาสมัยสามัญ สมัยที่สอง ครั้งที่สาม โดยมีนายภิญโญหอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหล พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมทั้งสิ้น สิบสาม วาระด้วยกันอาทิฝ่ายบริหารขอยกเลิกโครงการขุดลอกคูคลอง ลำห้วยสาธารณะ ในตำบลหนองปลาไหล หนึ่ง โครงการ โดยให้เหตุผลว่าเป็นการทำโครงการซ้ำซ้อน เนื่องจากทางอบจ.ชลบุรี ได้นำเครื่องจักรลงมาขุดลอกคูคลอง ลำห้วยสาธารณะ ในตำบลหนองปลาไหล เสร็จไปแล้ว สมาชิกสภาบางท่านไม่เห็นด้วย ได้มีการอธิบายถึงความจำเป็นยังมีลำห้วยสาธารณะอีกหลายแห่งยังทำไม่เรียบร้อย อีกทั้งเรื่องหนึ่งที่กองช่างขอเปลี่ยนแปลงรายละเอียดการก่อสร้างสนามฟุตบอล เทศบาลตำบลหนองปลาไหล ในเรื่องรายละเอียดของหญ้าเทียม โดยมีสมาชิกสภาขออภิปรายไม่เห็นด้วยในการก่อสร้างสนามฟุตบอล เนื่องจากสถานที่ไม่เหมาะสมคับแคบเกินไป อยากจะให้ยกเลิกไปเลยจะดีกว่า ฝ่ายทางด้านผู้บริหารก็ยกเหตุผลมาลบล้างว่าโครงการก่อสร้างสนามฟุตบอลเกิดขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อต้องการให้เยาวชนมีสถานที่ออกกำลังกายแทนที่จะเล่นเกมอยู่กับบ้าน และเป็นนโยบายหนึ่งของคณะผู้บริหารที่แถลงต่อสภาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนจะเข้ามาบริหารเทศบาล และยังมีอีกหลายวาระที่สมาชิกสภาบางท่านขออภิปรายย้อนแย้งกับฝ่ายบริหารสุดท้ายสมาชิกส่วนใหญ่ยกมืออนุมัติให้ตามที่ฝ่ายบริหารนำเสนอมา
เป็นระบบหญ้าเทียมสำหรับกีฬาอเนกประสงค์ ประชุมให้ผู้รับจ้างหยุดดำเนินการก่อสร้าง และให้ดำเนินการปรับแบบก่อสร้างซึ่ง